ใช่ครับ
เออแล้วก็โอ้รีบเร่งไม่ไหว คุณภาพมันก็จะไม่ได้ดี
ใช่ ผมปั้นครก
เมื่อไหร่ก็ได้ขอให้ให้ทำให้หนู อย่างเงี้ยพยายามทำให้สวยที่สุด
อันนี้บ้านอยู่ปากกล้วยเอง
เนาะ
ขายส้มตำแต่ว่าอยากได้เอาไปโชว์อันนี้นะไปใส่ของโชว์เป็นสังคโลกดี
อ๋อ ทำแบบ
ขายอยู่วัดโลกแต่บ้านอยู่นี่แหละ
อยู่อยู่
บ้านอยู่ปากกล้วย
เอามาด้วย
แต่แต่ขายอยู่วัดโลก
แต่สูตรแล้วเราจะทำแบบกลมๆแบบครบอ่ะ
ไอ้ตุ อ่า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 ตุดหนาๆหน่อยอ่าอ่าแต่ปากไม่ต้องไม่ต้องหมด
อ่าสูตรทำ ครบเนาะ ปากแล้วก็ตรงเลยอ่า
ปากทำอย่างนี้เลยเพราะเราไม่ได้ไปตามไปโชว์อันนี้นะ
อ่า
ไปใส่ของโชว์เฉยๆให้มันดูว่าเป็นลักษณะเป็นโคก
สูตรเราทำกลมแบบครกเนาะ
เออตุดทำเหมือนโคกเลย เหมือน
ได้
เหมือนโคกทุกอย่างเลยแหละ
อ่าครบทุกอย่างแต่ปากไม่ได้ไม่พอ
อ่า อ่าเราไปใส่ของใส่ของ
อืม
อยากได้สี่ห้าลูกเลย
เดี๋ยวเราทำตัวอย่างดูกันเนาะ
อ่า
แต่ว่ามันก็เชื่อมกันนิดหน่อยเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้
เดี๋ยวมาเป็นครกอะไรกัน
เอออยากให้ดูมันเป็นสังคโลกเออมันแบบของ
เออแต่ของสังคโลกแน่
เออเป็นของใช้ได้โชว์ได้
เออ โอ้
ส่งส่งอีกหน่อยได้ไหมลุงได้ได้หน่อยไหม
แต่สีสีมันก็ต้องมีสีเขียวนะ
เนาะเคลือบเคลือบเอางั้นก็ได้
ของ เออ ของมันมีเขียวสังคโลก ไม่แต่งดูเอาความใหญ่เท่าไหร่เนาะ
นั่นแหละประมาณนั้นแหละประมาณนั้นเลยลุงนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
ผมพอยาง
นั่นแหละประมาณนั้นเลย
ไว้ตรงนี้ก็ทำเป็นโค้ง
อ่านั่นแหละเหมาะเลยนะ <laughs> งานตามสั่ง
เดี๋ยวจะทำขอบให้ดู
ครับ นี่แหละเหมาะเลย
อืม ขอบให้ดู
เอาไปใส่ของโชว์ตามกลัวมันแตก อ่าเหมาะเลยลุง
ให้ดูถ้ามันแข็งน้ำใจอีกหน่อยหนึ่ง แต่ที่ตรงนี้ทำตัวอย่างให้ดูแต่ว่ามันจะเรียกกว่านี้
อ่าอ่าอ่า
อย่างนี้นะ
แต่แต่เหมาะละ
เออแต่
ถูกใจละ
อันนี้ลุงจะทำให้กลมกว่านี้
อ่ะ
เออ แต่ไอ้
ตุ๊ดตุ๊ดกลมเหรอ
แบบพกเลยทำพกอ่ะ
มันเป็นอ่าพกเลย
อ่า อันนี้ทำตัวอย่างให้ดู แต่มันจะสวยกว่านี้แต่ว่าที่ทำนะให้สมาธิแล้วค่อยแต่งทีนึง ทำตัวอย่างให้ดูก่อน
ขนาดนี้เลยลุง
แต่ความ